ธีมก็คืออยากให้เป็นแบบเกาหลีให้ได้มากที่สุด
ไหนดู
เทคนิคอะไรยังไง
ถ่ายรูป
โอเคโอเค
ก็ดูพอยัง
อะไร
ใน เอส พี บิตทอล์กอ่ะ
อ๋อดูแล้วก็ไม่ทีวี
พี่น้องปสี่สวัสดีค่ะ เย้
ถ่ายใครถ่ายปอยเหรอ
ถ่ายปอยแล้วมึงว่าเลนมันถ่ายไปดักใครล่ะ กูถ่ายกูมั้ง
วันนี้เนี่ยได้ข่าวว่าสยามเขาเปิดใหม่
อ่า
มีเขาเรียกว่าสยามร้อน
อืม
แล้วเขาก็ปิดถนนปิดถนนเพื่อให้คนเดินเทวดา
ลงมาเชียร์
อะไร
เพื่อให้คน
ให้คนเดินได้ก็
ใช่
มันจะเหมือนที่เกาหลีเลย
อ่า
ตรงย่านดงมอย
ฮงแดไปเดินลงไหนมาวะเนี่ย
แล้วก็มีคนมาเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มีน้องๆมาเต้นบ้างเล่นดนตรีบ้าง เขาบอกว่าปิดถนนทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
แต่ว่าเราก็จะมาที่นี่เพื่อเดินเล่น
อืม
แล้วก็
รีวิวนั่นแหละ
รีวิวแล้วก็ให้ปอยเนี่ยช่วย
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปมันก็คล้ายๆคลิปที่ตอนที่เราไปมออ่างเก็บน้ำรูปหัวใจตอนนั้น
ใช่ ใช่ คุณพร้อมไหม
อ๋อผมเอาตรงนี้เลยแม่เอาเดี๋ยวผมถ่ายพวกคุณเลยเอา
โอเค พร้อมแล้วไปเลย พี่น้องปสี่สวัสดีค่ะ เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าก้อนนะคะ
หน้าพารากอน
โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางไปตรงที่เขาปิดถนน
กติกาของวันนี้นะ
กติกา
ก็เจอคนหัวสีเขียวเยอะมาก
จริงเหรอ
ใช่ใครเจอคนหัวเขียวก็หยิกได้เลย
โอเคได้ โอเคเรามาถึงแล้ว
ก็ตอนนี้ก็เนี่ยนี่ก็
<laughs>
ที่จุฬาเขาก็ทำใหม่อะนะนะก็
ท่านมาเองเลยวะ
เมื่อเมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนตรงนี้ก็คือเดินได้หมดนะ
ไม่เดินไม่ได้ตรงนี้เดินไม่ได้
เอ้ยอ่าอ่า พูดผิด พูดผิด
อ่ะถ่ายตรงไหนดีถ่ายรูป
นั่นเลยเห็นไหมกูบอกเลย
อ่า
<laughs> ตรงไหน
นี่ไงคนละลูกเออ
ก็เดินเดินไปเรื่อยๆ
เอาไปเดินไปเรื่อยๆเอาตรงนี้ก่อนเลยไหมตรงกลางนี้
เดี๋ยวไม่ โอ้ยเจ็บ
ธีมก็คืออยากให้เป็นแบบเกาหลีให้ได้มากที่สุดการถ่ายวันนี้คือจะแบบเป็นเกาหลีมากที่สุด
โอเคได้ เขียวตรง
ไอเทคนิคการถ่ายนี่คืออะไร
ถ่ายย้อนแสง
ซิลูเอต
ใช่
ไม่ใช่ไม่ silhouette คราวนี้มันจะเป็นแบบแสงจ้าๆแต่ว่าเห็นตัวเรานิด
เอาไม่ silhouette
เกาหลีทำไม่ได้แน่นอน
หน่อย
อืม
อ่าเพราะว่าอะไร
ถ่ายแย้งสอน
ไม่มีไม่มีพระอาทิตย์
<laughs> ไม่ไม่มีพระอาทิตย์ขอโทษ
ไหนแล้วรูปจะออกมาเป็นยังไงเมื่อกี้
นี่
โอ้
อ่านั้นเอาเครื่องนี้เอาเครื่องนี้ถ่าย
เจ็บหัวเขียวอีกแล้ว
กูว่าหยุดหวากูว่าหยุดหวา
คนหัวสีเขียวเยอะมากเลย
เราหาอยู่คนเดียวนี่จะเป็นยังไง นายแบบคนนี้เขาเป็นไงน้อง
ดุกดิก
นี่เลย
อันนี้ก็คือมันเขาก็จะเริ่มปิดถนนตั้งแต่ตรงนี้
อ่า
ข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวผ่านไป
อ่า
ผ่านไปเนี่ยมันก็เนี่ยตรงนั้นไม่ไม่ไม่ปิดถนนเขาก็จะเริ่มปิดถนนตั้งแต่ตรงนี้
อ่า อ่า
ตรงนี้ก็มีร้านมีร้าน
อ่า อ่ะฮะ
มีร้าน
ร้านเลย
ตลาด
อ๋อมีร้าน
มีร้านอยู่ตรงนี้
เออมีร้านใช่ไหม
พูดใต้ให้เหมือนอีสาน
<laughs>
มาเดี๋ยวถ่ายตรงนี้
อ่าตรงนี้มันจะยังไง
ตรงนี้มันจะเป็นเส้นตรงกลางฮะแล้วก็เห็น background ข้างหลังเป็นตึกสองข้างไง
อ่า
ก็ลองนั่ง ดูท่ามันอะ
นี่ <laughs>
นั่งหลังตรงนี้
มึงคิดว่ามันง่ายมากไหมกับคนหลักร้อยอย่างนี้
เอาโพส
โพสเหรอ
ไม่ใช่โพสท่าโพส
ได้แล้ว
โอเคไปต่อ
อันนี้เวลาเราเจอบันไดอย่างเงี้ยมันก็จะถ่ายจากด้านข้าง ถ้าถ่ายหน้าตรงนี้มันจะดูอ้วน
อ่า อ๋อ
ถ่ายด้านข้างดูดีกว่า
โอเค อ่า
กูมุมไหนก็ไม่น่าผอมอ่ะ บอยบอถ่ายกับกระจก
โอเค
น้องคนนี้เขาเป็นไงคะพี่
นิสัยดี
<laughs> หมายถึง attitude หมายถึงการโพส
อ๋ออ๋ออ๋อ ใช้ได้ถ่ายรูปเก่งเจ๊ป้ามันจะมีการยิ้มยิ้มเปิดปาก
ยังไง
ปกติคนเรายิ้มงี้
อืม
เจ๊ปามยิ้มงี้
ในการ์ตูนญี่ปุ่นไงมันจะอย่างเงี้ย
รูปนี่
ไหนเป็นไง พลอยถ่ายรูปมากี่ปีแล้ว
เดี๋ยวถ่ายกับพื้นนี่แล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงถ่ายอะไร
กูได้หมดแต่กูบอกเลยเห็นไหม
ปอยถ่ายรูปมากี่ปีแล้ว
อันนี้ไหมตุ่มๆนี่ไหมตุ่ม
ไอสัตว์กูถามว่ามึงถ่ายรูป
ตุ่มๆนี่เอาไว้ตุ่มๆนี่
มึงถ่ายรูปมากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่เรียนปีห้า
ได้ถ่ายเพราะอะไร
เพื่อนมาชวนไปเรียนวิชาเสรีที่เกษตรมีสอนถ่ายรูปไปเรียนเสร็จแล้วเพื่อนคนเดิมเนี่ยมาชวนมาไปแข่งเว้ย
อ่า เหมือนเรียนเฉยๆแข่งถ่ายรูปเหรอ
เออไปแข่งถ่ายรูปของ National Geographic แล้วพลอยติดเข้าไปนี่ก็สวย
อ่าตรงนี้ก็สวยปอยบอก
มันมันยังไงมันมันเป็นอะไรยังไง
มันสีแดงไง
สี
อ๋อสีแดง
อืม
background มันโดดเด่น
background สีแดง
อืม
แล้วเราต้องอยู่ตรงไหนถ่ายตรงไหน
อยู่ตรง background สีเขียวนู่น
อืมเดี๋ยวยืนตรงเนี้ยตรงมุมไหมแล้วให้กอ
อ่ะ ก็ไป
ชูวูชูบูดู
ก็ชู
<laughs> ได้ โอเคเสร็จแล้ว
<laughs>
นี่เป็นนี่คือวิธีถ่ายรูปแล้วแบบเก็บเก็บเหนียงให้ได้มากที่สุด
ขอเหยียบมาทางนี้ดิ
อืม <laughs>
อย่าเที่ยวเล่นจะเหยียบมานี่ก่อน
มาบอกทำอย่างเงี้ยหน้าถึงเขียว
ของข้างทางก็จะเป็นต้นไม้
อืม
ซึ่งต้นไม้ก็ เป็นเรียกว่าออกแบบมา
<laughs> เรื่อง เหมือนเป็นดอกเข็มไซส์ใหญ่อ่ะ
ไม่
ตบมือตบมือ
ชอบชอบเป็นคนตบมือคนแรก
เขาเล่นกีจ้านี่ก็
กีตาร์
คือกอไก่กับหอหีบต่อเต่ากับจอจานในแป้นพิมพ์มันก็ติดกันใช่ไหมคนพิมพ์มาว่าทำอะไรอยู่แล้วกอก็เล่นกีตาร์อยู่
อืม อืม อืม
กอก็พิมพ์ไปเล่นจ้า
เรายิ้มน่ารักจัง ตบมือ
ชอบเป็นคนตบมือคนแรก
เรายืนแบบว่าใกล้มาก อ่ะ
บอยบอยต้องหาที่ที่มันถ่ายออกมาแล้วมันเหมือนเกาหลีหน่อย น้องเค้นความสามารถออกมาหน่อยพี่ซุปขอท้า
เนี่ย
เขาไปรายการไอเคซีนั้นแล้วเขา
ให้เหลือกดชัตเตอร์ได้แค่สองครั้ง
เจ็ดแม่ยากจัง
ให้ออกมาแปดรูป
ทำยังไงวะ
อันนี้มันต้องยังไงครับเทคนิคมัน
ไม่มีอะไรคือมันเป็นส่วนโค้งเนี่ย
อ่า
ก็เอาให้มันอยู่ตรงกลาง มันมีความจอ
อืมมีความจอไหนไหน
ไม่ไม่เห็นเข้า
อันนี้เป็นเทคนิคอะไรครับ
ไม่มีถ่ายไปเรื่อยๆ
โอเคมีคนหัวเขียวอีกแล้ว ไปเดินแบบจิ๋วเมื่อกี้บ้าง
บอยด่านะ
เดินมาเอียงอย่างนี้นะ
feel แบบเดินลงนรกอ่ะ
ติดกล้องด้วยดิ
จิกกล้องยังไง
อะไรมึงมา
อ้าว
เดินสวนสนามเหรอ
ทำไม ใช่อ่ะ
มึงเป็นทหารเหรอ
อ่ะ
ว้า นี่วันนี้
อ่าโอเค ระหว่างเดินกับ
ไม่บอกแต่แรกอ่ะ
ระหว่างเดินกับสอบ ซี พี เอ อะไรยากกว่า
เดินอันนี้ยากกว่า
เทคนิคอะไร
ตึกนี้ก็สวยนะ
ทำไมคุณถ่ายตรงนี้ไม่
อ้าว
อะอะไร
มันเป็นเทคนิคอะไร
ไม่มีผมไม่มีเทคนิคอะไร
แล้วทำไมคุณถึงถ่ายตรงนี้
คุณหาเรื่องมาสอนหน่อยโม้ไปเลยโม้ไปเลย
ไม่ตรงนี้ตรงนี้มันคนเยอะก็เลยให้กอมาข้างๆนี้
อ๋อ
เทคนิคเทคนิคการแบบ
เลี่ยงคน
ลบลบคนลบคนออก
อ่า
ก็เราไปเอง
โดยไม่ต้องใช้แอป
คุณจะทำอะไร
มันจะมีไฟใช่ไหมเดี๋ยวจะใช้ไฟเนี้ยเป็นเทคนิคในการถ่าย
อ่า อ๋ออ่าน้องมามน้องมาม
ต้องให้ตัวแบบหันหน้าเข้าหาไฟ
หันหน้าหันหน้าแนบไฟน้องมาม ก็จะทำท่าตามเพจที่ก็อ่านประจำที่มันสอนเกี่ยวกับการถ่ายรูป
โอเค คนหรือไทโนซอรัส
หน้าบอยไงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ่ายถ่ายนี้ถ่ายหมู่หรือถ่ายหนึ่งเอาถ่ายหลายคน ไหนดู
มันคือเทคนิคอะไรยังไง
ไม่มีแค่ถ่ายรูป
โอเค โอเค
กูว่าเดี๋ยวเทปนี้ออกไปนะเราเขียนแฟนถ่ายคนตามเหลือสามคน อ่ะไปต่อ
ตรงนี้ก็เป็นลานกว้างๆ
อ่ะยังไงดีเอาทรงไหนดี
เอาเออตรงนักเรียน
<laughs> ไหมอย่างนี้ไหม
อย่างนี้
ตรงไหน วันนี้วันนี้ไม่เอาเลนกว้าง
ไม่ได้ผิดที่คนถ่ายผิดที่กล้อง
<laughs> ซึ่งจริงๆก็ต้องโทษใครวะโทษกล้อง อะไรนะเมื่อกี้คุณพูดอะไรกัน
หน้าหี
เมื่อกี้คุณบอกให้จะมายืนท่านี้เพราะอะไร
มันอ้วนไงต้องยืนอย่างนี้
ก็คนดูไม่รู้
เอส เอ็ม อี บิดคอ
สัส กูรู้แล้วทำไมมันไม่พูดมันจะเกณฑ์คนไปดูรายการนั้นเอง
คือถ้ายืนนิ่งๆเนี่ยมันจะดูแน่นปกติเราต้องทำให้มีพื้นที่สามเหลี่ยมอย่างนี้กั้น
อ๋อโอเค เดี๋ยวเราจะไปถ่ายมุมสุดท้ายตรงไหนนะปอย
ถ่ายตรงกลางนี่แหละแต่ว่าถ่ายกว้างเพราะตั้งแต่มานี่คือบอยถ่ายห้าสิบหมดเลยถ่ายเลนส์แบบเลนส์ใกล้หมดเลย
เลนห้าสิบก็คือเลนแคบ
แต่นี่เดี๋ยวเราใช้เลนส์กว้าง
ห้าสิบนี่มันห้าสิบอะไร
ห้าสิบมิล
นับจากอะไรไปตรงไหน ตรงไหนไปตรงไหน
นับจากตรง
ไม่รู้
แล้วแล้วแล้วยิ่ง
มันเป็นระยะในกล้องอ่ะจำไม่ได้
ถ้ามันยี่ห้าแล้วมันจะยิ่งกว้างยิ่งแคบ
ยิ่งกว้างเลขเลขยิ่งน้อยยิ่งกว้าง
อ๋อเหรออ่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายกว้างตรงนี้หนึ่งทีแล้วก็จะปิดรายการกันนะคะ
ถ้าต้นไม้มันมันโตกว่านี้มันก็จะมีความเกาหลีมากกว่า
ก็ประมาณนี้นะครับ
สรุปบอยเป็นพี่น้องปสี่
อ่ะชอบมุมไหนสุด
นี้นะ
เออ มุมนี้นะ นี้ดูเกาหลีมาก
เจ๊ชอบมุมตรงช่องที่มันมีแบบกระจกข้างบนแล้วก็มีไฟ
อ่า เออโอเค
สวย อ่ะบอยบอยชอบตรงไหนบอยชอบตรงไหน โอเค
โอเค คำถาม
ชอบตรงนี้แหละ ตรงเนี้ยตรงนี้สวยดี
คำถามน้องเขามันอาจจะยากจริง
ถ่ายกว้างก็สวยดี
ๆ มันแบบพอเขาทำเป็นแบบนี้ก็ดีนะ ดูเกาหลีดีโอเค
ดี
และนี่ก็คือพี่น้องป .สี่ นะสยามนะคะ ก็ถ้าใครอยากให้เราทำอะไรก็สามารถ
เขารู้สึกบอยเหมือนคนที่อยู่ในบุคลิก
เจ๊เจ๊ก็รู้สึกเจ๊พยายามไม่มองช่องพยายามมองอย่างอื่น
มึงรีบๆจบดิ
แม่แหลงมากอยู่ได้
แม่มึงก็เลยเข้ามาเมื่อกี้คุยจบแล้ว
เอาเร็ว
ถ้าใครอยากดูอะไรก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะอ่าแชร์ได้เลย
เออแค่ไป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  แหมเขินร้องดังๆดิ
แชร์ก็มาจะวันนี้ขึ้นไปอีกแล้วต้องเกี่ยวบ๊ายบาย